สำหรับ EP นี้นะคะ เราพาทุกคนมาที่
เยาวราชนะฮะอยู่ที่ซอยแปลงนามวันนี้เราจะมาลุยซอยเดียวเลยอันใหญ่ๆโตๆ
ใหญ่มากโอป้าเป็นคนมีเมียน้อยนะคะเพราะว่ามีเมียคนเดียว
มีเมียคนเดียว ถูกต้อง
แป้งบางไส้แน่น
มา ลุยครับ
ร้อนอยู่ดี
ฉันเพิ่งเกิดมาบนโลกใบนี้15 ปี
จ้ะ หน้าไปไกลมาก
บูลลี่ผัวเก่งมาก เห็นไหม
เธอเอาก่อนฉันอยากกินตรงส่วนนี้เธอไม่รู้ใจ
ที่รักครับ
ฉันอยาก
ทำไมจะไม่รู้ใจนี่ไง
ใช่ฉันอยากกินตรงอ๋อโอเคโอเคโอเคอยากกินตรงเนี้ย แต่ทุก
ผมไม่รู้ใจ
คนดูความ
เรียบร้อย
ตอนนี้วันศุกร์เสาร์อาทิตย์500 ตัวแล้วพี่
โอ้ดีค่ะดีค่ะ
โอ้โห สุดยอดมาก
เพราะพี่อะไร
ขอบคุณมากครับ
โอ้ขอบคุณไม่รู้จะขอบคุณยังไงพี่
สำหรับ EP นี้นะคะ เราพาทุกคนมาที่
เยาวราชนะฮะอยู่ที่ซอยแปลงนามวันนี้เราจะมาลุยซอยเดียวเลยของกินแน่นๆจุกๆตั้งแต่ปากซอยนะฮะฝั่งเยาวราชต้นซอยใช่ทั้งเส้นเลยยาวๆไปไม่ต่ำกว่า10
ต้นซอยยันท้ายซอย
ล้านแน่นอนไปลุยกัน
แต่ก่อนจะตามเราไป
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe รายการเราด้วยนะเพื่อนำไปสู่800,000 sub ครับ โอเคว่าแล้วไปเถอะคือตอนนี้ใจมันอยู่ที่ร้านเกาเหลาเลือดหมูร้านแรกแล้วอยากกินมากเลยอ่ะเอาไปลุยกันมาพร้อมเลย
ร้านแรกชื่ออะไรคะ
มา นายเว้งจักกะจี้เลือดรสนะฮะเกาเหลาเลือดหมูที่เด็ดร้านนี้คือเสี่ยงจี้เลยบอกเลย
ใหญ่จริงอะไรจริง
ใหญ่จริงๆแผ่นโตๆใช่
อ่ะยกเข้าไปโอ้ใหญ่มาก
อันนี้เขาตัดตามแนวยาวนะครับตามแนวยาวชิ้นหนึ่งจะได้ประมาณแบบ6ชิ้นเนาะเป็น3 3เป็น 6 ประมาณนั้น
ใหญ่อะไรขนาดนี้ ดูซิ
แล้วมันทำให้อร่อยอ่ะมันบางแล้วลวกแป๊บเดียวขึ้นเลยเนี่ยอย่างดีเลยหลายสิ่งอย่างกระเพาะเอยลิ้นตับไส้ม้ามหัวใจครบและเลือด
ถ้าไม่เอาเครื่องใน80ถ้าเอาทุกอย่างก็คือ101
จริงจูฉ่ายนะฮะแก้ร้อนในแล้วก็เขาเรียกวิจัยมาแล้วว่าแก้มะเร็งด้วยอันนี้กินดีมากจะหอมหอมหน่อย
ไหนลองกินสิ
เดี๋ยวรอตอนสุกที่รักค่อยกิน
อ๋อเหรอ
กินได้เลยนี่ไง
เอาจริงเหรอ
เนี่ย
กินอย่างนี้เลยก็ได้
ถ้าเขียวเลย เขาเขียวดิกินแล้ว เดี๋ยวลองดูลองดู <laughs> ให้ผมเป็นวัวเป็นควาย <laughs> รักจังเลย หรือเป็นกระต่ายดีนะ หล่อแล้วสวยปรุงจิ้มหมดเลยมา
อ่ะปรุงน้ำจิ้มดิฉันจะกินลำไยรอ
นี่สั่งแบบโคตรพิเศษนะครับ
น้ำลำไยนี่ของร้านเลือดหมูนะ
ใช่แล้วบอกว่าเวลาปรุงน้ำจิ้มเนี่ยเอาตามที่เราชอบนะแต่ตามสไตล์ของอบนะฮะคือพริกลงไปเลย
พริกแน่นๆ
แน่นๆแน่นๆ แน่นๆน้ำส้มครับตามไป เอา ใส่ไปแน่นๆ แล้วก็น้ำปลาหน่อยหนึ่งครับใส่ไป ซุปตาม2ช้อน เพราะว่ามันจะได้ไม่เค็มแล้วก็ไม่เปรี้ยวโดดเกินไปเวลากินนะอ่ะที่รักลุยเลยแบ่งกัน โคตรได้พริกไทยเพิ่มได้เลย
อ่ะเธอจี้ล้วนของเธอเลย
อ่ะ จี้อ๋อไม่ใช่สักจี้
จ้ะ
นี่ฮะ แผ่นใหญ่ๆโตๆ
ใหญ่มาก
โหเวลากินนะ
จิ้มลงไป
จิ้มน้ำจุ้มจุ้มน้ำจิ้มลงไปแบบนี้ ลุยครับ โอ้ หวานกรุบ
ไม่ใช่แค่จี้นะคะที่ใหญ่ ดูไซส์ตับแล้วก่อน
ทุกอย่าง
และดูความร้อนด้วย
โบ อย่างดี ดูดิที่รัก ใหญ่แบบโอ้โห อลังการมาก
เขาลวกตับกำลังดีเลยอ่ะ
อร่อยใช่ไหม
มีคนเคยเห็นคลิปเราอ่ะแล้วมาสั่งร้านนี้ตามแล้วสั่งไป2
ร้านนี้มันดีตรงแบบ
ชามเพราะว่านึกว่ามันจะน้อย กินได้หมดจ้ะ
ใหญ่มากครับ ลุยฮะ
เพราะว่ามันเยอะ
โอ้
น้ำซุปเลิศน้ำซุปดีอ่ะ
นี่ หมูบะช่อนะฮะหมูสับวางบนข้าวนะ แล้วน้ำจิ้มลง ต้องราดแบบ
ท่วมๆอร่อย
เน้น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  ลุยครับ
อ่ะอะไรใหญ่อีกว่าดีใหญ่สุดโอป้าตอบ
ต้องเลย มามุกนี้กูยอม
ดู
ดูเลือด
โอ้ย
ที่รัก อย่ารีบกินนะมันร้อนมีเมียคนเดียวด้วยเดี๋ยวเมียเย็น
ไปแล้ว มีคนเดียว โอป้าเป็นคนมีเมียน้อยนะคะเพราะว่ามีเมียคนเดียว
มีเมียคนเดียว ถูกต้อง ทันแล้วทันนี่น้ำจิ้มลงไป โอ้โห
เลือดนุ่ม
สุดๆสุดๆเลย
โอ้ยเลือดดีมาก
ลุยครับ
เลิศมาก บ้าจริง
โคตรเลิศเลย มีอะไรอีกอ้าว ไส้กระเพาะ อะไรเขาครบนะฮะแล้วเขาใช้ชิ้นโตๆเวลากินเกาเหลาหมูม้ามอร่อยมากนะ
อันนี้อะไรนะ ม้าม
ม้ามบำรุงเลือดเลย
ไอเธอต่อ
ลุยครับ เนี่ย ม้าม เขาต้มแบบไม่เปื่อยเกินกรุบกรับกรุบกรับเคี้ยว ลุยครับ โอ้ อร่อย ร้านนี้นะไม่ผิดหวังจริงแต่นี่ไม่ใช่ร้านแรกอีก10 ร้านอยู่ข้างในไปเลยต่อ
ตามมานะคะ
มา
ร้านต่อมานะคะเกี๊ยวซ่าทันทีคือชื่อของหลานเจ้าของร้าน น้องไม่ได้ชื่อทันทีนะน้องคนหนึ่งชื่อทันอีกคนหนึ่งชื่อที
ชื่อทีทันกับที
อร่อยไม่ซ้ำด้วยเพราะว่าจำสูตรไม่ได้
โคตรชอบเรื่องนี้แหละ character หลักๆเลยนี่มาดูในเตาดีกว่าตอนเขาทอดฟู่ฟ้าเลย
อ่ะระหว่างรอดูความร้อนจะให้ดูไส้ก่อนนะคะ
นี่แหละนี่แหละ
ไส้เขาแบบ
แน่นมาก
แน่นอ่ะ แน่นจริงอะไรจริง
วิธีทำให้หายร้อนมาทำไง จิ้มไปในน้ำทั้งอันไปเลยแต่จะบอกว่ามันกรอบมากๆเลยนะกรอบจริงๆ
อ่ะเธอลุยเลย ฉันรอ แป้งบางไส้แน่น
มา ดูครับ
ร้อนอยู่ดี ทุกคนดู ไส้แน่น
อร่อยมาก โอ้โหทันทีมากร้อนร้อนร้อนแบบจริงจังร้อนทันทีเลย เฮ้ยอร่อย กรอบนอกนุ่มในแน่นๆเลย
เนี่ยเธอทำเป็นกินได้ทุกคนคิดว่าฉันแกล้งร้อนตลอดมันร้อนจริง
ร้อนอยู่อร่อยมาก มาตามครับเจ้าท่านทีไปดูต่อดีกว่า
เกี๊ยวซ่าทันทีไปค่ะ
โอ้ยร้อนมือ
ร้านต่อมานะคะชื่อ
ครัวพลไมนะฮะร้านนี้เขาบอกว่า
ร้านนี้เราจะมากินราดหน้าภูเขาไฟแบบไฟลุก
ลุกโหดโหดเด็ดเด็ดกันแล้วน่ากินบ้างมาดูดีกว่ามาดูเขาเตรียมไว้ดีกว่าสวัสดีครับมีเครื่องต่างๆมีหอยนางรมมีกุ้งมีปลาหมึกกรอบใช่ไหมฮะ แล้วไอ้นี่ชอบนี่มากเลยมันคือหมี่เนาะไอ้มันคือเส้นใหญ่ใช่ไหมเส้นกรอบ เส้นกรอบกับไข่ดาวโดยกันแล้วเดี๋ยวเขาทำร้านหน้าไฟลุกให้เรา กระทะโคตรร้อน
มันจะลุกขนาดไหนคะพี่
มันจะเดือดเดือด
โอ้
เดือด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 
เดือดเดือดเลย
โอ้โห
โอ้
โคตรหอมเลยอ่ะ
จริง
หอมมากสุดๆ
เราไม่กล้าจับเลือดเลยนะ
ฉันจะไม่ยุ่งอะไรทั้งนั้นอันนี้จะไม่ยอมกินก่อน <laughs> บอกเลยแค่เห็นก็รู้แล้วว่าขิด โอ้โหนี่ ชิมชิมชิม
ร้อนไหมล่ะ
เป่ากันสิ ร้อน สะดุ้งเลยแต่อร่อยมาก มันหอมกระทะมากเลยเนาะ มันมีความเบิร์นกระทะไปในตัวเลยอ่ะ สุกี้มาอีกแล้ว
อ่ะอีกอันหนึ่งอีกหนึ่ง เราต้องทำยังไงคะ
นี่สุกี้กระทะร้อนเหมือนกัน
อ๋อ
คุณเทน้ำจิ้ม
นะ
ใช้น้ำจิ้มเลยมา
เอาเลยเอาเลย
อ่ะผมเทงเลยนะฮะ
ระวังนะ
รอบๆเลยกระทะเลยกระทะ
โอ
โอ้โห
้ ย
เอา โอ้โห
เดือดสุด
เลิศมาก
โอ้โห
ตอนนี้ปัญหาเกิดขึ้นระหว่างกับทีมถ่ายทำของเราก็คือ <laughs> สำลักควันครับ เส้นกรอบเส้นกรอบเส้นกรอบ ยืนเหนือลมใช่ไหม ทีมงานเราโอ้โหมันหนึบหนับไปดิ
เราเลือกถูกฝั่งควันไปทางทีมงานหมดเลย
ข้างล่างเป็นคราบ ชิมก่อน
เป็นไงเส้นกรอบ
อร่อยมาก อร่อยสุด
เราเผื่อแผ่ควันไปถึงโต๊ะข้างๆแล้ว
ใช่ เส้นกรอบอร่อยมากที่รักมันกรอบจริงๆกรอบนอกแบบ
น่าจะฉ่ำอ่ะ โอ้โหแต่ดูความร้อนค่ะทุกคน
ร้อนฉ่ำเลยจริง
ไม่ไหวรอก่อนว่าดีรอก่อน
ไข่แดง โคตรได้เลย น้ำราด อร่อยมากเลยนะ เชื่อไหมเพิ่งเคยกินเพราะเยาวราชร้านเยอะมากเพิ่งเคยโดนร้านนี้อร่อยจริงๆโอ้โห
เส้นกรอบคือดีมาก
Later.
ตายแล้ว
อร่อยมาก
15 ปีที่ผ่านมาฉันทำอะไรไปเนี่ยทำไมไม่เคยมีร้านนี้เนี่ย
ทุกคนไม่ต้องงงนะว่าโอป้าพูดแค่ว่าแค่15 ปี15 ปีคือเวลาที่เราคบกันมานะคะหลังจากนั้นจำอะไรไม่ได้แล้วก่อนหน้านั้นจำอะไรไม่ได้แล้ว งั้นจะพูดว่า15 ปีตลอด
ฉันเพิ่งเกิดมาบนโลกใบนี้15 ปี
จ้ะ หน้าไปไกลมาก
บูลลี่ผัวเก่งมาก สุกี้แห้ง น้ำจิ้มนี่แบบ โอ้
น่ากินมาก
เอาไหม
แต่เอาก่อนฉันอยากกินตรงส่วนนี้เธอไม่รู้ใจ
ที่รักครับ
ฉันอยาก
ทำไมจะไม่รู้ใจนี่ไง
ใช่ฉันอยากกินตรงอ๋อโอเคโอเคโอเคอยากกินตรงเนี้ย แต่ทุกคนดูความร้อนสิ
ผมไม่รู้ใจ อย่าเปลี่ยนเรื่องดิใส่ก็เอาใส่ก็เอา โดนทุกเทปเลย เพื่ออะไรอ่ะ
ฉันต้องกินเฉพาะส่วนนี้เท่านั้น
เอาเหอะ
เอาแล้วไปไหนแล้วไม่ให้หรอ
เต็มที่ไป ไม่ให้ละ
เอา
เฮ้ย เลิศ พวกผลไม้ร้านนี้
น้ำจิ้มเขาเจ้มจ้นนะ
อร่อยมาก
เผ็ดนะทุกคน ระวังหาราดเยอะ มันเจ้มจน
ทั้งคู่ เลือกไม่ได้รักสองสั่งคู่เลยเด็ดมากเอาไปดูต่อกัน
และร้านต่อมานะคะเราอ่านชื่อร้านเขานะคะชื่อร้านน้ำเต้าหู้
น้ำเต้าหู้ you know
<laughs> ร้านน้ำเต้าหู้นั่นเองแต่พออ่านภาษาอังกฤษน้ำเต้าหู้
ใช่ฮะ นี่ซาลาเปาทอดมาแล้ว น่ากินจังเลยของโปรดเธอเปล่าตรงเนี้ยใช่ไหม
ใช่แล้ว
เออ
เดี๋ยวขอดูหน่อยได้ไหมคะว่าเรามีไส้อะไรไอ้มามีจิ้มอะไรบ้างอันนี้
เอาไหมเอาไหนมา
ใบเตยค่ะใบเตยชาไทย
ใบเตย ชาไทยใช่
แล้วก็ถ้าคลาสสิกเลยก็แน่นอน
ครับ
นมข้นหวาน
เอาอะไร
นุ่มไหม
ดูดิ เวลาฉีกออก มาคนละดิฟเลย เวลากินต้องฉ่ำๆจริงนะ โอ้
ดูสิ
สู้ตายไข่มี่
ลืมอะไรอีกเปล่าลืมอะไรอีกเปล่า จาน
หลายขั้นตอนเหลือเกินจะกิน อร่อย
ดีงามชาไทยชาไทยชาไทย
เวลาแป้งเข้าร่างกายแล้วถือว่ามันรีแลกซ์มากเลย
ร่างกายต้องการแป้งและน้ำปลา
ชาไทย คือมันแบบมันนุ่มอ่ะมันกรอบนอกนุ่มในมากเลยอย่างดี
นี่ดูอันนี้ ให้มันซึมเข้าไป บ้าจริง นี่หอม
หอม
เอาอีกแล้ว ทำไมอ่ะ
ก็เธอสั่งนี้ไม่ใช่เหรอ
ต้องกินทั้งสองอันอ่ะ
ลุยครับ
อ่ะเดี๋ยวร้านต่อไปมาของคาวต่อ กินสลับสลับกันไปนะคะ
จริง แก้เลี่ยนแก้เลี่ยน รู้ต่อไหม <laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับ
ดีค่ะดีค่ะ
ผมบอกคุณแล้วผมจะกลับมา
ใช่แต่ว่า โอ๊ยดีใจอ่ะ
เลขหนึ่งร้านที่ห้ามพลาดในซอยแปลงนามคือร้านนี้เลยตุ้งแช่นะฮะหอยนางรม Oyster Bar เป็นร้านที่โอ้โหอร่อยหอยสดแล้วก็เครื่องแน่นๆใช่มาลุยกันมาลุยกัน
หอยสุราษฎร์
เนี่ยที่เด็ดคือน้ำจิ้มตัวนี้เลย นี่ซีฟู้ดเขาอย่างดีตักน้ำจิ้มให้ดูก่อน เนี่ยโอ้โห ผมลงให้วันนั้นขายไปเท่าไหร่มาต่อมา2 ทุ่มหมดเลยเหรอ
หมดเลยครับ
2 ทุ่มหมดเลย
โอ้โห2 ทุ่มหมดเลย
200 ตัว แต่ว่าตอนนี้วันศุกร์เสาร์อาทิตย์500
เรียบร้อย
ตัวครับพี่
โอ้ดีค่ะดีค่ะ
โอ้โห สุดยอดมาก
เพราะพี่อะไร
ขอบคุณมากครับ
โอ้ขอบคุณไม่รู้จะขอบคุณยังไงพี่
มาไว้ดียังไง
มา
เริ่มลุยกันเลย
แป๊บหนึ่ง
บีบลงไปก่อน เลมอน
นี่นะคะต้องบีบนี่ ยั่วๆปะล่ะ
ยั่วมาก เอา
เสร็จปุ๊บเราก็ใส่นี่เลยซีฟู้ดล้วนไปเลย
โอเค ดูแล้วดุมาก
ใช่สิ ซีฟู้ดใส่ลงไป
เอาให้วันดีเขาลุย
โอ้ยไหลไปหมดเร็ว
เอาคำเดียว
มันต้องไปเลยอ่ะ
เอา
เดี๋ยวฉันต้องเอากล้องด้วย
งั้นแหละไปงั้นแหละไปงั้นแหละอ่ะ ไข่เหลือไข่เหลือไข่ มันฟินจริงๆนะคือจะบอกว่ามันกลมกล่อมเนาะมันเค็มๆนัวๆหลากหลายรสชาติในคำเดียว
ดีมาก
ลุยครับ
เผ็ดมือก่อน
โคตรอร่อยเลย
อร่อยมากสดมากทุกคน
ใช่
ดีมากเข้ากันไปหมด
เค็ม
เป็นอะไรที่ลงตัว
โอ้โห ทั้งกรอบทั้งกรุบ
ได้ไหมคะคุณ
ได้ครับ ลุยครับ
หมดไปอย่างง่ายดาย ต้องมาลองนะสดจริงอะไรจริง
ตัว150โคตรคุ้ม
ไปจ้ะ
ไปลุยต่อกัน มาพลาดได้ไงร้านนี้สวัสดีครับมา
กระเพาะปลาน้ำแดงของคนให้ดูหน่อยได้ไหมคะ
มา
นี
กระเพาะป่ลาน้ำแดง น้ำแดงข้นๆเลยเอา มา
มากระเพาะปลาซะหน่อยนะคะ
ครับเอาชามหนึ่งครับกระเพาะปลา
มาถึงเยาวราชต้องกินมา
ครับ
เติมซอสเปรี้ยวซอสเปรี้ยวพริกไทย
ชิกโฉลง หาความเปรี้ยวซ่า พริกไทยเยอะไหม พริกไทยเยอะๆนะ
สองทีพอนะ
7ทีพอกันนะ
เพลงนี้มันยังฮิตอยู่ไหม
ได้อยู่แหละมาเริ่มเลยที่รัก วันนั้นซื้อกลับกินบ้านอร่อย
นี่เรามาได้ชามแบบท้ายๆแล้วนะมันจะหมดแล้ว
ใช่ อร่อยมากนี่ไม่กี่โมงอะ6 โมงยังไม่ทุ่มเลยจะหมดละ
อ๋อร้อน
อร่อย
รอก่อน
กระเพาะปลาเป็นเกลียวเลย
เนี่ยเธอกินเหมือนง่ายทุกคนเลยนึกว่าฉันแกล้งร้อนทุกคนมันร้อนจริง
ไม่ มาร้อนจริงมาร้อนจริง เวลากินกระเพาะปลาชอบกินตรงหางๆอ่ะ
ทำไมอ่ะทุกคนต้องชอบกินตรงนี้
มันแบบ มันจะกรอบๆอ่ะ
อ๋อมันกรอบกว่าเหรอ
แน่นๆหน่อย มันเกลียวๆเล็กๆมันกรอบๆอ่ะ ลุยครับ อย่างเดียว เมียกินเส้นเรากินไข่นากระทก
เฮ้ย นกกระทา
ของครับ อร่อยนะ ดีไหม ลื่นปลื้อเลย
ต้องกินแป้ง
ใช่ วันนี้ไปแล้วใจฟูมีแรงเดิน
อุ้ย ความร้อนระอุ
อร่อยนะ ชิมเพลินมาก
รสชาติกินง่ายๆอ่ะ
จริงอร่อยเข้าใจง่าย
แต่ใครชอบรสไหนก็เขามีเครื่องปรุงให้ก็ปรุง
โอ้เยาวราชเนี่ยแค่ซอยเดียวนะนี่ถ้าเดินหน้าถนนนี่เยอะมากแบบมีทั้งวันน่ะเช้าเย็นเย็น เป็นอีกหนึ่งร้านนะฮะที่บอกเลยว่าโคตรอร่อยอร่อยมากๆคือหอยจ้อใช่ป่ะหอยจ้อหากินที่แบบเราชอบแบบ
มีอะไรนะ
แฮกึนด้วย
ไอจิ๋วจิ๋วอะ
หอยจ้อจิ๋วไง
อร่อย
อร่อยมากเรามาลุยกันขุยปูก็คุยไปขุยปูขุยปู
ขุยปู ขุยปู
ก็อร่อยอร่อยทุกอย่างอร่อยจริงๆอย่างนั่งข้างหน้าก็ได้อ่ะ
เรานั่งกินตรงไหนนะคะ อ๋อนี่เลยโอเค
มาเรามาลุยดีกว่าร้านนี้
โอ้ร้อนจริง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 โอ้วางก็ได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 ้
ร้อนสุดๆเป็นปูก้อนนะฮะ แต่เราจะยังไม่กินเพราะมันร้อนมาก เรามากิน
ใช่เอาเรากินอันอื่นๆที่มาก่อน
แฮกึนก่อนที่เป็นกุ้งนะฮะราดน้ำจิ้มไปเลยป๊าบหยดติ๋งๆอย่างนี้
ได้
ดูดิครับ หมูกรอบมาก อร่อย
อันจิ๋วจิ๋วน่ารัก ตะมุตะเมะ
อร่อยหนักหน่วงมาก โอ้
อันเล็กมันก็ไส้ยังไส้แน่นนะ ถึงจะเล็กจิ๋วแต่แจ๋วดูสิ ก็คือปูแบบตะโกน ส่วนอันนี้เป็นไข่ปูใช่ไหม
ใช่
นี่ไข่จริงอะไรจริง
ไข่แน่นๆจุกๆมา
กินเลย
จิ้มน้ำจิ้มก่อน ลุยครับ
และขุยปูนะคะ
อร่อยมาก
โอ้นี่ก็แน่น แน่นไปหมดตอนนี้ชุดฉันแน่นที่สุดแล้ว
ไม่หรอก
ชุดแน่น
ไม่หรอก
ไม่หรอกเหรอ
ไม่หรอกไม่แน่หรอก
ยังรวมเหรอ
โหล้มอยู่จะไม่เห็นด้วยเดี๋ยวซวยอีก เนี่ยดู
โอ้
ราดจิ้มเข้าไปข้างในฉ่ำๆ
แต่น้ำจิ้มเขามันไม่ได้หวาน ไม่ได้หวานตัดขานะ จิ้มได้
ใช่ ลุยฮะ
ดี ปอเปี๊ยะอกเป็ด
คือ product เขาอะกรอบคือกรอบจริงๆ ฟังเสียงนะ อ๋ออบอร่อยมาก
ดีงามไปหมด
หอมผักชี หอมสามเกลือมากเลย อกเป็ดโคตรเข้มข้นเพิ่งเคยได้กินอีกแล้ว ลำบากแล้ว ยาวอีกแล้ว อร่อย
ยังร้อนอยู่
<laughs> ปากจือถ้าเราต้องทำปากจือ
มุกอร่อยค่ะ
ปากจือ <laughs>
หอยจ้อปูทองนะคะ เป็นร้านปิดท้ายที่แบบฟินมาก
ร้อนมากเลย
ครบถ้วนกระบวนความตั้งแต่ ต้นซอยยันท้ายซอยของอร่อยคือเยอะ แน่นนี่แค่ซอยเดียวนะ
เดินทางง่ายๆมากนะฮะมาตรงซอยแปลงนามเยาวราชนะฮะลง MRT วัดมังกรนะครับเราขึ้นมาปุ๊บเลี้ยวขวามาเลยแล้วลงมา
Exit 1ถึงเลย ซอยนี้เลย
ฝากทุกคนนะครับ กดไลค์กดแชร์ subscribe เป็นใจแล้วด้วยนะฮะเพื่อนำไปสู่800,000 sub นะครับแล้วก็คอมเมนต์มาเยอะนะฮะ EP หน้าอยากให้ไปไหนต้องคอมเมนต์มาเดี๋ยวเราไปครับสุดยอดครับฝากตามเจี๊ยบเจี๊ยบครับ เด็ดจริง
หนูไม่ได้ขายแบบนี้มานานมากเลยตั้งแต่หลังโควิดมาหนูไม่เคยได้ขายแบบนี้เลยขอบคุณมากๆขอบคุณ
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
อ๋อขอบคุณค่ะ
ลุยต่อลุยต่อลุยต่อเดี๋ยวลงให้ดอกหนึ่งจัดไปไปให้สุด
วินทำยังไงก็ได้ให้คนจำร้านนี้นะนายวินจะพูดเลื่อนรถ
โอ้ยเขาจำอยู่แล้วแค่ชื่อก็ฮาแล้วเนี่ย
ขอบคุณมาก
ครับสวัสดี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 ครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากค่ะ